สวัสดีมะแลงนะครับ แฟนเพจตี้น่าฮักทุกท่านนะครับ บ่าเดี่ยวนี้ผมหันกระแสหั้นนะครับ ไข่เจียวปูจานละ 4,000 มันแพงนะ <laughs> แปงล้ำแก่ไปหน่อยนะครับ เฮาก็เลยมาแป๋งไข่เจียวดีกว่านะครับ แต่ว่าบ่ใจ้ไข่เจียวปูหรอกนะครับ <laughs> หลายตังค์อยู่เนอะ ก่อนอื่นเฮาก็จะตอกไข่นะ โอ้ เดี๋ยวก่อน อันนี้บ่มีใครหันนะครับ ตอกไข่เทคสอง <laughs> เฮาใจ๊ไข่สี่แก่นนะครับผมเนาะ ตอกแล้วเราก็ตีไปเรื่อยๆ เลยนะครับ ตีให้มันเข้ากันนะครับผมเนาะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เฮาก็ใส่อันซีอิ๊วขาวสักสามหยดนะครับ อันนี้จะเป๋นซอสฝาเขียวใส่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป๋นไข่มดส้มนะครับ ผมเหลือหั้นหน้อยนะครับ ประมาณเกิ่งโล เฮาก็จะใส่ไปหมดเลยนะจ๊ะ ตึงเกิ่งโลแล้วนะ <laughs> นะครับ อ่ะ โอเค หลังจากใส่ไข่มดส้มเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะคนให้มันเข้ากันนะครับผมเนาะ จะไปคนแฮงเดี๋ยวไข่มันแตกนะครับผมเนาะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ตั้งหม้อขางนะครับ สมัยยุคครีเทเชียสนะ รอน้ำมันมันฮ้อนๆ แล้วเฮาก็จะใส่ไข่ตี้เฮาตี๋ไว้ตะกี้ลงไปเลยนะครับผมเนาะ แล้วก็รอมันสุกนะครับ เฮาถึงจะกลับมันได้นะครับ ถ้ากลับด้านมันแล้วหน้าต๋ามันจะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ ทำไมหน้าต๋ามันอัปลักษณ์พิลึกกึกกืออี้แต๊นะครับ ทำไมมันบ่เป๋นไข่เจียว เป๋นแต๊เป๋นว่า <laughs> เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะ <laughs> ตอนนี้ไข่ทอดเฮาก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะมาตักใส่จานดีกว่านะครับผมเนาะ เหมาะนะครับ จานนี้บ่ถึง 4,000 แต่ก็หลายตังค์อยู่นะครับผมเนาะ มา ป้อนข้าวนึ่ง กีบเข้าไปเลยนะจ๊ะ Everybody ยอกนะครับ อ่ะ ยังคือ <laughs> เหมาะเงาเลาะนะครับ แตกในปากดังตะลับตะเล็บตะลับตะเล็บนะครับผมเนาะ อ่ะ ลองเอาไปเยียะผ่อนะครับ ไข่ทอดเต้งมดส้มยังเหมาะนะครับ ถ้าสงสัยว่าทำไมไข่เจียวผมสภาพมันเป๋นอย่างนั้นนะครับ เพราะเนี่ย สู <laughs> มันกระดกกระทะบ่ได้นะครับ กระทะรุ่น 360 องศาแล้วแน่ๆ